สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาดาคำวัน ตำแหน่งนักวิชาการวิทยาศาสตร์ศึกษา วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม วิทยาศาสตร์น่ารู้สู่ชุมชน เรื่องการทำเจลแอลกอฮอล์สูตรบำรุงผิวพรรณค่ะ ในชีวิตประจำวันนะคะ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงเชื้อโรคได้ เนื่องจากเราต้องเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ทำให้มีโอกาสติดเชื้อโรคได้ง่ายนะคะ ซึ่งในปัจจุบันมีการระบาดของเชื้อโควิด -19 ทำให้มีมาตรการป้องกันเชื้อโรคในหลาย ๆ ด้านนะคะ อย่างเช่น สวมหน้ากากอนามัยก่อนเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ แล้วก็มีการล้างมือเพื่อ ฆ่าเชื้อโรคนะคะ ซึ่งเวลาที่เราเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ อาจจะไม่สะดวกในการใช้น้ำหรือว่าสบู่ในการล้างมือ การใช้เจลแอลกอฮอล์จึงเป็นทางเลือกที่ดีนะคะ ซึ่งเจลแอลกอฮอล์บางชนิดที่เราใช้เวลาทาอาจทำให้รู้สึกมือแห้งนะคะ ทำให้เราเล็งเห็นถึงปัญหา จึงคิดค้นที่จะทำเจลแอลกอฮอล์สูตรบำรุงผิวพรรณ ซึ่งสารสกัดที่เรานำมาใช้ก็คือสารสกัดที่ได้จากธรรมชาตินะคะ ทาแล้วช่วยบำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านนั่นเอง สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เรานำมาใช้นะคะ มีว่านหางจระเข้ แตงกวา น้ำผึ้ง แล้วก็แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็มีมีด มีเครื่องปั่น มีช้อน มีถ้วย มีถ้วยตวง ตะแกรงเอาไว้กรองนะคะ แล้วก็ทัพพี เขียง แล้วก็กะละมังเล็กๆ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ที่เราจะเอามาใส่เจลแอลกอฮอล์ของเราค่ะสำหรับขั้นตอนที่1นะคะนำว่านหางจระเข้มาปอกเปลือกก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำวุ้นของว่านหางจระเข้ที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว มาสับให้ละเอียดนะคะ เพื่อที่จะเอา วุ้นใสๆตรงนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะนำแตงกวามาปอกเปลือก แล้วก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ไปตัดให้ละเอียดนะคะ เติมน้ำประมาณ 10 มิลลิลิตรนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้ถ้วยตวงตวงว่านหางจระเข้มา 150 มิลลิลิตรนะคะ ซึ่งว่านหางจระเข้มีสรรพคุณช่วยยับยั้งการติดเชื้อ บรรเทาอาการปวดผื่นคัน และช่วยให้ผิวเรียบเนียนด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะตวงน้ำแตงกวามา 100 มิลลิลิตรนะคะ ซึ่งเราใส่น้ำแตงกวาเพื่อไม่ให้ผิวแห้งเมื่อเราทาเจลนะคะ เพราะน้ำแตงกวา อุดมไปด้วยวิตามิน แคลเซียม ฟอสฟอรัส ซิสตีน และเมทิโอนีน ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวพรรณด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะตวงแอลกอฮอล์มา 250 มิลลิลิตรนะคะ ซึ่งแอลกอฮอล์เนี่ยมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อโรคนะคะ ใช้ความเข้มข้นประมาณ 70-95% ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่น้ำผึ้งลงไป 3 หยดค่ะ ซึ่งในน้ำผึ้งนะคะ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยค่ะ ถ้าใส่เยอะกว่านี้มันอาจจะเหนียวได้นะคะ เราก็เลยใส่แค่ 3 หยดนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ เจลแอลกอฮอล์ที่เราได้ลงไปในบรรจุภัณฑ์ที่เตรียมไว้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเจลแอลกอฮอล์สูตรบำรุงผิวของเรา นอกจากจะได้ เจลแอลกอฮอล์ในการฆ่าเชื้อโรคแล้วยังช่วยในการบำรุงผิวพรรณด้วยนะคะ ซึ่งสูตรที่ใช้นะคะอาจจะปรับปรุงได้หลายสูตรนะคะ ตามที่ต้องการตามความชอบเลยนะคะอย่างเช่นการปรับปริมาณของเจลว่านหางจระเข้หรือว่าปรับปริมาณของน้ำแตงกวานะคะสำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ